สุกเห็นรถตู้มาก็แล่นแล้วเฮาย้าน
เขาว่ารถตู้เอาคนไหนบัดเที่ยงเลย
แม่นหั้นแหล้ว โอ้เห็นอยู่ใช้อันน่ะเจ้าเห็นอยู่ใช้
เด้เห็นอยู่ทางลงคอยนี่เฮาแล่นเลยแล่นลานป่าเฮานี่แหละ
ทางลงค่อยอันมาโรงเรียนนี่บ่
แม่น ขาไปก็เห็นขามาก็เห็นเฮาเลยแล่นเฮาย้าน
นี่คืออันรถจักรที่เจ้าเคยขี่ที่ผ่านมาเห็นแม่นบ่
โดย เฮาขี่คันนี้แหละไปโรงเรียนตะกี้แต่บ่มีก็ย่างไป
เออ ในตอนนี้ได้ซะ
ตอนนี้ก็ย่าง
ย่างบ่
ย่างคู่มือไปไสก็ย่าง ไปตลาดก็ยังย่าง
อ๋อ เอาพี่น้องเนาะกำลังสิเดินทางเข้าไป เยี่ยมไปยามน้องอ้ายกับน้องเขียวพี่น้องเนาะ ช่วงนี้ก็ผ้าพ้นอากาศมีแต่ลมพี่น้องเนาะเป็นจังไดเด้บ้านเฮือนซานหน้าแป้น บ่แม่นสังกะสีไปเบิดแล้วบ่พี่น้องเอ้ย กำลังสิเข้าไปเนาะพอดีเห็นอ้ายเพิ่น แก่หักไม้หักตอกมา <laughs> โอ้เป็นหักไม้หยังเด้นี่อ้าย
หากไม่ให้กระดุดเสียงอยู่แล้วกระดุดไว้
โอ้เอามาเฮ็ดจุพื้นจุไผนี่บ่ โอ้โดย <laughs> ครับสบายดีและสวัสดีพ่อแม่พี่น้อง FC กันเบิดสู่คนเด้อพี่น้องเด้อคือเก่าคือเดิมพี่น้องเนาะเปิดกล้องมากะ พอกับบ่เสียงพี่น้องเอ้ยเป็นเวลาบ่ายโมงพี่น้องเนาะ มื้อนี้เป็นมื้อวัน อาทิตย์พี่น้องเอ้ยบ่เสียงสิเข้าไปหาน้องอ้ายกับน้องเขียว ก็ถือว่าบ่ได้เข้าไปก็โอ้ ตั้งแต่ล่าสุดนี่แหละพี่น้องเนาะเป็นสะพานบุญให้ทางเมใจดีอยู่ทางต่างประเทศประมาณอาทิตย์ปลายแล้วล่ะบ่ได้เข้าไป ไปเบิ่งน้ำกันเนาะสำหรับช่วงนี้ก็เป็นจังได วันอาทิตย์เพิ่นมีหยังแน่ค้าขายหรือว่า อยู่ซื่อๆหรือว่าจังใดเนาะเดี๋ยวไปอัปเดตเบิ่งน้ำกันสำหรับครอบครัวนี่พี่น้องเนาะ ไปเนาะเดี๋ยวผู้ใดพี่น้องไปพบเจอกัน บ้านเฮือนซานของทางน้องอ้ายเนาะ อันนี้ก็สิเป็น ทางเข้าเนาะก่อนจะเข้าบ้านเรา ทางน้องอ้ายน้องเขียว จากถนนหรือว่าทางยางเข้าไปบ้านเพิ่นนี่ ประมาณ2กิโล2กิโลปลายนั่นแหละพี่น้องเนาะ ก็ถือว่าไกลถึงอยู่ได้พี่น้องเอ้ย แต่ว่าดีแต่ช่วงนี้ทางน้องๆเพิ่นก็ไปห้ามไปเฮียนก็ มีพาหนะจักรยานเนาะที่บ่เชียงได้มามอบให้อะไรพี่น้องเอ้ย ปั่นไปห้ามไปเฮียนพอได้ สะดวกสบายแน่เนาะแต่ว่าทางผู้เอื้อยเนาะหรือว่าทางน้องพลอยนี่ก็ จะย่างหรือว่าซ่อนไปกับหมู่นี่แหละพี่น้อง ก็ขึ้นอยู่กับช่วงวันเวลาเนาะถ้าหมู่ให้ไปก็ได้ไป ถ้าหมู่บ่ให้ไปก็แม่นว่า จ้างไปเราก็เนาะ ไปหาไปเฮียนก็เพราะว่ารถจักร รถจักรกับรถจักรของน้าสาว อยู่พุ่นแหละพี่น้องเอ้ยเพิ่นฝากไว้ ให้ขี่แต่ว่ามันบัดพังแล้วบัดนี้เนาะ ใช้งานบ่ได้เด้ ก็เลยจอดไว้เราก็ได้ย่างไปหาไปเฮียนถึกไปกับหมู่หั่นแหละ ฮะเนาะนี่แหละถนนหนทางทางเข้าบ้าน โอ้ บ่แม่น ลมมันเบิดแล้วบ่พี่น้องเอ้ยล่าสุดนี่ก็เนาะถือว่า โอ้เห็นได้ใจครอบครัวอยู่พี่น้องเนาะ สำหรับผ้าฝนพายุถล่มช่วงนี้ก็ ผ้าตะลูร้อนพี่น้องเนาะผ้าฝนตะลูร้อน มาแบบหัวเลยได้พี่น้องเอ้ย โอ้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  โอ้ ตะลุดลูกลังพี่น้องเอ้ย เอาเนาะเดี๋ยวไปเชียง ขอคัดก่อนเนาะพี่น้องเอ้ย ขออนุญาตขับรถก่อน <laughs> เดี๋ยวจะเข้าละหัวได้ดิพี่น้องเอ้ยเนาะ <laughs> ก็ออกมาเตอูนี่ เอาเนาะป้าทุ เสียงจักจั่นห้องยวดยวดอยู่นี่พี่น้องเอ้ย เป็นจั่งใดเด้เนาะส่วนหลายนี่มานี่ บ่ได้พร้อมหน้าพร้อมตาเด้ มามื้อนี้เบิ่งน้ำกันพี่น้องเอ้ยเป็นมื้อวัน อาทิตย์วันหยุดเนาะคันสิเว้ากะ มาทักทายสบายดีทำกันอีกเทื่อนึง บ่นี้มีมา แจ้งข่าวดีพี่น้องเนาะตั้งมาเยี่ยมมายามบ่เสียงกับพี่น้องเอ้ย ซื้อข้าวต้มขนมมาแหละมาฝากเนาะ โอ้ยนึกว่าล้มไปเลยนะ นึกว่าอุ้มไปแล้วยังอยู่บ่
มื้อหน้าแล้วสิอุ้มไปแล้ว
ฮะ
จะค่อยนอนจะค่อยว่ากล้านอนหรือว่านอนอยู่พุ่นเลย
โธ่ อ้าวเนาะมีแต่วัยหนุ่มซุ่มเซลแท้นี่เนาะ อ้าโธ่
พากันมาแต่นากินี่
โดยสบายดีเด
ไปหาหน่อไม้หาน้องไปหาหน่อไม้
อ ไผใช้น้องตาบ่ผู้นี้นะ
ลาน ลานลานมาลิน
อ๋อนึกว่าน้องตาซองนะ
นี่
<laughs> นิ่มคือกันแท้เนาะ <laughs>
มันเป็นงาม
เนาะมื้อนี้เป็นวันอาทิตย์วันหยุด
โดย
โดยใช้ค้าขายยังได้มีอย่างในช่วงนี้
หาหน่อไม้
หาไม้กับดินกระป๋อม
เบิดอะบ่หน่อไม้
บ่ได้มื้อนี้ค่ะเด็กยังผมยังยองๆอยู่นี่
หากะมานี่บ่
โดย
เพราะได้หาอันมากินเนาะคันสิว่ากันเนาะ
ดีบ่เสียง
โอ้คุณจักกะลินหาแล้ว
โอ้ หากะพ่อบัดนี้เนาะ
ออกมาแล้ว
อ้าวเนาะ มื้อนี้หยุดมื้อนี้บ่
หยุด บ่ได้ไปมื้อนี้อยู่ตัดผมตัดหยังก่อน
อยู่ตัดผม โอ้เป็นหลังคาใหม่เนาะ
เป็นราคาไว้ได้
<laughs> อันเป็นนี่ได้ซะผ้าฝนตกมามื้อสองมื้อมานี่คือว่า
โอ้ย
โอ้ยบ่
ผลึกแท้บ่
บ่มีวังอยู่
คนได้บ่เสียงเอ้ยอุ้ยเฮาก็พาลูกพาเต้าผู้ไปอยู่แจนะ
ลงพุ
พาลูกไป
หอบลงใช้น่ะ
ลมก็ลม ฮะ
พาลูกพอเต้าหอบลงใช้
เขาไปอยู่ห้องน้ำแล้ว
นี่นี่มาแล้วเต็มห้องนั่นแหละเออ
อันนี้มาอยู่ห้องน้ำตัวนี้
นี่
ห้องน้ำใช้น่ะอ๋อห้องน้ำพุ่นบ่
บ่พูดว่าเออ
นี่อีนี่ไฟนี่
อ๋อ มันมาแห้งๆก็คักน่ะจัก
แห้งไหน
แห้งนะ
โมงน่ะ
อันนั้นก็ล่มหมดหั่นเด้
เพราะฉะนั้น
ตั้งแต่ 8โมงจนฮอด2โมง
งาไม้จนหัก แตกตึมๆอยู่ผ้า
กำลังนอนม่วนเนาะ
อืม
ไม่ใช่แล้วบักอาย
เออ
<laughs> บักนี่บักพูดกำลังนอนม่วนไปเฮ็ดอีกแล้วเพิ่นนะ
<laughs>
ทางไฟฟ้าดับทางช่างดับผ้าฝนก็ดี
คักแล้วนี่เนาะ เออนี่
เอ้ยว่าเสียงเอ้ย
อันคือนี่กันเนาะ
โอ้ยแตกแล้วว่าเสียงเอ้ยมัน ไม้เก่าขึ้นเว้าในนั้นนะเฮาเฮ็ดช่องเถื่อแล้วไม้ตรงนี้นะ
ไปว่าไม้คางนี่ก็เอาไม้เก่ามาเฮ็ดเนาะ
ไม้เก่ามาเฮ็ดเบิดนี่
มันก็เลยแตกไว้แบบนี้เนาะ
มันก็เลยแตก มันแห้งมันแตกได้
อืม
เออ
อยู่ดีๆไอ้
เออ
มา อันน่ะ เจ้าได้ยังลูกปลาหายิงกระปอกกระปอมได้บ่
ได้แล้วก่อน
ฮะ
ไปคอยบ่ได้
<laughs> อีแม่ไปหาไว้เลย
รถ
เออ
ย่างมาเอ้ยย่างเฮาก็ฮอดนี่
โดย
เมื่อย
<laughs>
ว่าจะไปอันน่ะ
เป็นพี่น้องกันบ่เด้ยบ่นี่นะ
อันนี้ร้านเอ้ย
นี่บ่ อันนี้ร้านมาเล่นน้ำพูดนี่ฮะ
อันนี้เอื้อย
ร้านอันนั้นแหละเอ้ยมาเล่นน้ำ
ว้าเป็นแต่สบายแท้
<laughs> นอนเฉย
นอนเลยได้กันคือบ่เสียงนี่
เออ
<laughs> เพิ่นมาแต่บ้านเพิ่นบ่
เออบ่ได้มาแต่เฮือนเพิ่นนี่แหละ
นี่เฮือนอยู่ในนี่เด้
เออเฮือนเพิ่นใกล้ๆนี่แหละ
อ๋อเพิ่นอยู่ข้างๆนี่บ่
เฮือนอยู่ผู้
แล้วมาเยี่ยมมายาม
อยู่แจโรงเรียนพุ่น
อืม
โดยลูก เอาขึ้นเทิงเฮ็ดหยังเจ้าบ่ย้านเฮือนเจ้าทับเจ้าบ่
โดยไปขึ้นไปเทิงพุ่นแล้วหามีหยังในตู้เย็นน่ะเอามากินดีกว่า
<laughs> บ่มีหยังเป็นเอาเติด
เอาล่ะ ฮะ
มีแต่น้ำบ่น้ำเอาไปให้พ่อเสียง
มีแต่น้ำบ่
เออเอาน้ำให้บ่เสียงแม่ลูก
ไปอันนั้นให้พ่อเสียงไว้
พักกันกินข้าวกินน้ำหรือบ่
แล้ว
หากินแล้วยังได้พวกนี้แล้ว
ก็ยังทำยังเฮียนเสมออยู่ช่วงนี้ก็เนาะ
เลย
เอาอึกดแล้วจังหน่อยเดี๋ยวก็ปิดแล้วเนาะ
เลยเดือน 6ไปแล้วเดือน6เดือน7แล้วเนาะ
ปิดสง
เดือน6
ปิดพักเบรกสงกรานต์นี่แหละ
เดือน 9 เออ
จะเรียนต่ออีกเนาะ
การ
เนาะน้องเขียวขึ้นมารอบนี้คือว่ามีชีวิตชีวาในนิดนึงเนาะ
เอาไปเอาได้อพอเสียงเอ้ย
ฮะ
คันให้เพิ่นกินข้าวอยู่โรงเรียนเลยคือสิบ่กินข้าวเลยเพิ่นจอยแล้วมาทุกมื้อทุกมื้อ ไปเอารถเฮือนหลังนั้นแหละยืมมาเลยคันเอารถถีบไปแล้วเพิ่นบ่มา
คล้ายๆว่าไปโรงเรียนนี่ก็บ่ค่อยกินข้าวเนาะ
บ่ค่อยกินข้าวมีแต่ลิ้นหั่นแหละ
ลิ้นกับกินข้าวเปียก
แหละอีต้นมามันจ่อยอะไรแหละเอามาทุกมื้อทุกมื้อ
เท่านั้นแหละ
โดยเอาซะเนาะกินข้าวกินน้ำมาแท้พอมีแห้งจ้อยแห้งโฮมลายบัดอยู่เป็นลมเลย
เลย
เนาะอันน่ะรถจักรทั้งน้องพลอยได้เป็นได้ซ่อมมาได้บ่
ยังบ่ทันได้ซ่อม
บ่ได้
ยู่เข้าไปไหว้อยู่ว่ะ
อยู่ไปไหว
มือล้มหายันเฮือนทับ
แล้วออกแต่ตารางนี่
โดยเอาซะเนาะอันเป็นนี่ใดเด้เนาะอันได้ซื้อเสื้อผ้าน่ะแพ้อยู่บ่
ผู้ใดอันนะฮะ
อันเงินฮะ ได้อยู่
ได้ผู้จักโต
ได้เสื้อได้คนละสูตร
ได้ซื้อ
คนละชุดหนึง
แล้วก็เรียนไปโรงเรียน
ทางนี้ได้ใช่
ชุดสองชุด
สองชุด
สองชุด
กกนมีบ่
<laughs> มีแต่ดิมันก็ได้เบิดนี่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 
ได้คนละชุดสองชุดนั่นแหละ
โดย
แล้วก็ยังอยู่
เนาะไว้ใส่พอดีแล้ว
ยังให้เพิ่นไปโรงเรียนต่ออีก เงินเพิ่นน่ะ
ไปโรงหโรงเรียนเด้เจ้าหน้าเพราะว่าอุปกรณ์เบิดพอได้ซื้อให้ลูกเฮาก็ดี วันนี้ละพักผ่อนตัดผม
โดย
เดี๋ยวค่ะ
เนาะมาเยี่ยมมายามเด้อมื้อนี้มีแต่ข้าวต้มขนมมาฝากมื้อนี้
โดย
บ่ได้เข้ามาแต่หึงเลย
โดย
อาจจะเข้ามื้อวันมาวันอาทิตย์นี่แหละว่าจะพ่อหลายอยู่อาจจะอยู่พร้อมหน้าพร้อมตา
<laughs> ถ้าวันที่ไปสิก็พักเฮากะอยู่แน่ทำเมื่อยแน่แล้วล่ะไปตัดผมเลย
มื้อเดียวเลย
ตัดผมไงไรนี่25,000 พุ่น
เอากระป๋อมครบแล้วล่ะ
ตัดเดี๋ยวนี้หัวเด็กน้อยนี่20,000
โดย
20,000ไหน ผู้ใหญ่25
เอาซะเนาะเดี๋ยวไปเอาขนมมาให้ก่อนเด้อ
โดย
มานำบ่เสียงก็ได้น้องเขียว
โอ้ไปทำพอเทียมลูก
ล่มหมดแล้วนี่เนาะ
โดย น้องเชนมันสีลมมาทางผีได้
ย่านบ่เจ้า
โดย ยาคือปัญหาพ้นตกเพลง
แล่นลงไปทางใดมัน
แหล่ลงทางคันไดอะไร โดดแล้วเลยแล้ว
เข้าไปห้องครัวพุ่นบ่
โดย
โอ้ระวังเด้อ เมื่อวานเมื่อก่อนในเฮือนเขาเจ้ากำลังสร้างหากะแล้วปีนไปบัก ปีนคว่ำเลย นั่นก็ดังหากะแล้วนั่นก็
โดย
เอาเนาะมี ปิ้งไก่หน้าปงเด้อมาฝาก
โดยโดย
บ่แม่นปิ้งไก่ซิโน่เด้ <laughs> เอาเนาะ มื้อนี้มีแนวมาฝากแช่เย็นมื้อนี้ ปีโป้
โดย
ใส่ตู้เย็นเด้อ
โดย
อากาศร้อนๆ แล้วก็ปิ้งไก่หน้าปง
ขอบใจ
พร้อมกับเหล้าขาว <laughs> โอ้ยอกชื่อป้าดูไป <laughs> นั่นแหละเอาไว้พากันแบ่งกันกิน <laughs> โอ้ยเนาะฮ้อนเอ้าแท้เด้นี่
ฮอดเอาได้บ่ นั่นนะครับ เออเอากันลง
แป๊บเดียวอันนี้เนาะ
ว่าคนตัวนี้ก็แห้งได้พอเสียงเล้ย
ยังได้ลูกโอ เมียนอยู่พี่ลูกเมียนอยู่นี่
เอาหั่นแหละเลยเอา
โอ้ยโอ้ลายแนวลีนี่โอ้มีแต่ขนม
อันคนตัวนี้ก็แห้งได้อึ้งได้ หมอนี่ได้อึ้งนะ
<laughs>
แห้งแห้งคนแถวนี้
เออเลยโอ้ยโอ้ยขอบใจหลายๆ
นมพอเสียน
มาตอนลูกตอนเต้าเนี่ย
นะเอาแหละแกะเราเด้อไปแกะพากันแบ่งกันเนาะ
ใส่ตู้
เดี๋ยวอันไปเชียงไปอันทางน้องพ่อไปก็ไปเชียงก็ได้เนาะพาไปเบิ่งรถจักรนะ
โดย
โอ้ยพ่นยางพอเสียงแลน
เพราะว่ามารอบนั้นบ่ได้ฮะรีวิวเบิ่ง
เขาแล่นได้มื้อวันศุกร์นะเห็นรถตู้มานี่
อะไรแม่นาง
แล่น
มื้อวันศุกร์นะเห็นรถตู้มาก็แล่นแล้วเฮาย้าน
เขาว่าตู้เอาคนไหนบางเที่ยงเลย
แม่นแล้ว โอ้เห็นอยู่ใช่อันน่ะเจ้าเห็นอยู่ใช่
เด้เห็นอยู่ทางลงคอยนี่เฮาแล่นเลยแล่นลานป่าทางนี้แหละ
ทางลงค่อยอันมาโรงเรียนนี่บ่
แม่น ขาไปก็เห็นขามาก็เห็นเฮาแล่นเฮาย้าน
โอ้เดี๋ยวเจ้าแล่นบ่
แล่นเด้ ฮอดโรงเรียนไปที่เหือแตกเบิดนี่
อ๋อแม่นในช่วงนี้ก็ออกข่าวนี่ อัน คนไล่จับเด็กน้อยเนาะเพิ่นฮ้อง
โดย
อยู่บ้านยังไงอยู่เขตเมืองนี่แหละพี่น้องเอ้ย แต่เมืองชัยบุรีนี่ อ่ะเนาะ อันนี้คืออันรถจักรที่เจ้าเคยขี่ที่ผ่านมาเห็นแม่นบ่
โดย เขาขี่คันนี้แหละไปโรงเรียนตะกี้แต่บ่มีก็ย่างไป
ในตอนนี้ได้ซะ
ตอนนี้ก็ย่าง
ย่างบ่
ย่างคุมื้อไปไสก็ย่างไปตลาดก็ยังย่าง
อ๋อแต่อัน หมู่คู่จังซี่ได้ซะบ่ได้ไปนำเพิ่นบ่
เฮาบ่ได้ลิ้นนำ
เอาเนาะ จากเฮือนนี่ไปพุ่นประมาณ2 กิโลปลายพุ่นเด้อเนาะ
โดย2 กิโล
ตามบ่เชียงเบิ่งนี่ อ๋อจ้ะ พี่น้องเอ้ย เดี๋ยวไปนี่ก็ต้องไป เวลาได้เติบแล้วเนาะ
7 โมง 7 โมง 10เฮาไป
7:10ไปฮอดพุ่น
ไปฮอดพุ่นก็7 โมง 30
ประมาณ20-30 นาทีฮอดเนาะ
โดย
ย่างไป อันรถจักรอันนี้น่ะมันเป็นหยังอันนี้น่ะ
อันนั้นมันออกลีนมันออกขี่ไปแล้วลีนมันหัว
ลิ้นหัวซั่นบ่
โดยเหี่ยออกหมดเลยขี่ก็บ่ม่วน
น่าจะเป็นช่วงอันนี้เนาะช่วงขาด เพราะว่าดินซึมเหี่ยเด้ แล้วบ่ได้ไปเช็คด้วยบ่
อีพ่อเราไปถามแล้วเขาประมาณ3 ล้านปลาย เปลี่ยนหมดเลย
เช็คนี่ได้
โดย
ป๊าโธ่เอาเงินมาแต่ใช้เปลี่ยนบัดนี้
<laughs> ยังบ่ฮู้ยังหา
ป๊าโธ่พี่น้องเอ้ยพอจังว่า
เราไปถามให้เฮาแล้วเราว่า3 ล้านปลายแล้วว่ะ
3 ล้านปลายบ่ได้แม่นน้อยๆเด้พี่น้องเอ้ยเนาะ รถจักรอันนี้น่ะเป็นรถจักรเจ้าเองเลยบ่
รถจักรเอื้อยเฮา
รถจักรเอ้ย
โดยแล้วเราไปเฮาขี่ไปโรงเรียน
เอ้ยนี่เอ้ยที่ว่าเฮ็ดงานอยู่ไทยพุ่นบ่
บ่เฮ็ดอยู่เวียงนี่เราอยู่เวียงเราอยู่กับครอบครัวเราอยู่เวียง
อ๋อเพิ่นมีครอบมีครัวอยู่พุ่น
โดย
แล้วเพิ่นเอารถจักรอันนี้ไว้ให้เจ้าใช้
โดย
เอาให้เลยบ่หรือว่าให้ใช้ชั่วคราว
ให้ใส่สัวข้าวแล้วลงมาเราก็เอาเราเว้าฮะ เราให้ใส่สัวข้าวซื่อ
โดยแต่ว่าตัวนี้บ่ได้นั่นซ้ำบัดนี้เนาะ
ๆโดยตอนนี้ยังบ่ได้ขี่ซ้ำ
บ่ได้ใช้ซ้ำ <laughs> โอ้ถือว่าจอดไว้นี่แต่หึงได้นี่เนาะ
ได้ประมาณ2 เดือนเลย น่าจะฮอด
ติดบ่ได้เลยได้นี่เนาะ
ติดได้อยู่แต่มันลีนหัวมันขี่บ่ได้
มันสิไหม้ไปแล้วเนาะ
โดยยามมันแตก
ติดลูกสูบลูกหยังมันสิยากไปอีกเนาะ
โดย
เป็นอันตาเป็นหยังกะหุ่งจะดีอยู่บ่
คือเก่าหมด
แต่เสียแต่ว่าอันมันติดบ่ได้อันนี้เนาะที่ดินซึมนี้
โดย
ยางกะหัวบ่นี่นะ
หัว บ่ได้ใช้แล้วหัว
ไปแซบเนาะ
14 15 ปีแล้วเด้รถนี่ให้มัน
อันนี้บ่
โดย ตั้งแต่น้องเคียวยังน้อยๆ
โอ้ย บ่ แสดงว่านี่ต้องเป็นรถโอ้ แต่ปี 2018 พุ่นบ่จักนี่เนาะ หลายปีได้นี่เนาะ เอาเนาะเป็นจักรยานพาหนะรถถีบ ใช่ คือเก่าอยู่บ่
บ่คือเก่า
โซคา เพิ่นขี่ไปนะตอนช่วงฝนตกนั่นแหละ
ฮะ
ขี่ไปหน้าตอนแรงไปนอนนา
โซ่ขาด
โดย
อ้าว
โซค่ะ ไปหากระไดเครื่องทางจูงกลับมาเฮือนนี่
อันโซ่เก่ามันได้ใช้ลูกไปใช้นะ
โซ่เก่าไว้อยู่รถ
แต่ว่าอันนี้บ่ยากบ่สำคัญปานใดตัวนี้นะ
โดย
มันงบบ่หลาย มีแต่ว่าเปลี่ยนเฮาเอาโซ่มาใส่เนาะ
โดย
ซื้อโซ่มาใส่ก็ได้แหละแต่ว่าตัวนี้นี่หนักแน่นอนตัวนี้
โดย
โอ้ไปถามเช็คมาแล้ว3 ล้าน
โดยอีพอเราถามเราว่า3
ป๊าด
ล้านเราว่าป้าเฮาว่าหลายแท้เอาเงินมาแต่ไสเด้เฮาเราว่าแป้งนี่สิได้ขี่นี่เฮาว่า
โอ้มันก็บ่ได้ขี่แล้วเนาะงบสูงปานนี้ เอาก็เนาะมีแต่ว่าช่วงนี้มีแต่ย่างไปมาเนาะไปตลาดตะลีขายต่างๆก็ย่างไป
โดย หยังกลับไปกลับมานี่แหละ
เนาะมันยังจะต้มยังอันนี้นะ
ต้มหน่อไม้อีแม่หาหน่อไม้
ต้มหน่อไม้
โอ้อันนี้สิต้มกินเองบ่นี่นะ
โดย
โดย
นี่นะเนาะกินในครอบในครัว อันนี้ก็
หน่อไม้
แกะกินนี่ได้นี่เนาะ
หน่อไม้ ปากมันเปลือกมัน
โดย
เปลือก เนาะ ไปซะเนาะไปเบิ่งเทิงเฮือนก่อนใช่จักเล็กจักน้อยพี่น้องเอ้ย เป็นนี่ไดเนาะ โอ้ลมมานี่ ว่าได้เนาะ อ๋อโธ่เฮ็ด ใส่
ระวังเด้อบ่เสียงเด้อ
เป็นนี่ได้เนาะตู้เย็น
มื้อเช้านี้บ่ได้ปัดผ้าไปมื้อเช้านี้
ไผบ่ได้รับบ่
บ่ ธรรมดา
โดยใช้มีอย่างแน่ฉันมัก
มีแต่ปลานี่แหละปลาซิวปลา
ปลาซิว
ปลาซิวแล้วก็ปลาเขาเป็นลูกน้องของเขา
แห่เจ้ายังบ่ทันได้แล้วลูกเด้อ
โดย
บ่ฮู้ว่าสิซื้ออยู่ไสพี่น้องเอ้ย อยู่ในตลาดเฮานี่มีบ่เสนัวนี่
น่าสิบ่มีได้เพราะว่าข้าวสารเองเด้มีแต่ลูกมัน
ยากอยู่เด้แห่นี่ก็เฮาต้องสั่งมาอีกเด้
โดย เข้าไปมื้อน่ะเอาแฮคนละดังเขาแฮเขา แล้วเขาให้ปลา2 โล
คันบ่มีก็บ่เป็นหยังยืมเอาตัวเก่าหั่นใช้ก่อนเด้อ
โดย
<laughs> เอาเชือกมัดเอา <laughs> เนาะขึ้นมาพี่เราคือคลื่นทะเลแท้นี่บ่เดียวไปนี่ มันเอียงไปแบบนี้เนาะ
จะฮักเบ่ละคืออะไรกันหลีกเบ่ละ
นี่แหละพี่น้องเอ้ยคันว่าถ้ายกตัวอย่างคือ ถ้าเฮา ดื้อเนาะ
โดย
สิได้แต่ สังกะสีเนาะ
โดย
สังกะสีก็ไม่ขาวนี่ก็โอ้ไม่ขาวยังดีอยู่นี่เนาะ
แม่ข่าวเทิงนี่ดี
ยังดีอยู่
ตัวดีตัวบ่ดี
ถือว่าเอ้าถือว่ายังได้อยู่ไม่ขาวแต่กับแป้นเนาะนี่แหละ
โดย
สองอย่างสามอย่างเนาะ สองสามอย่างพี่น้อยแต่ว่าแป้นนี่ยังโอเคไปเลยนี่แป้นกับสังกะสีนี่ แต่ว่าเป็นเสาเฮือนนี่มันไปเบิดเลยเนาะ
โดย
อ๋อไหวโลกนี่เนาะลมแฮงคือมื้อนั้นนี่ปุ้ยอยู่แถวบ้านหนองผือ ล่าสุดนี่ก็ ยกครัวเลย ไปเบิดเลยเฮือนหลังคาเรา อันตรายอยู่เด้นี่เนาะคันว่าลมมีแฮงก็คือจะว่านะแล่นไปห้องน้ำก่อนเนาะ
โดยเขาลงไปหลุมแล้ว
พากันลงไปก่อนได้เนาะ เอาเนาะตู้เย็น หักแล้วพี่น้องไอ้บนมีปัญหาหยังเนาะ
บ่ปกติ
โอ้ยไปซะเนาะลงก่อนซะเอาสำนี้ก่อนพี่น้องเอ้ย อึ๊บ ฮ้อนฮ้อนฮ้อน
ฮ้อนก็ฮ้อนเอาก็เอาโอ้ยบ่เสียงเลย
ฮ้อนเอ้าเนาะ
คือว่าแล้วมันใกล้สิฮอดปีใหม่เลยเนาะ
ใกล้ชอดปีใหม่เลย
โอ้
เอาอันนี้เด้อไปแช่ใส่ตู้เย็นเด้อลูกเด้อ
โดยโดยโอ้ยขอบอกขอบใจบ่าวเสียงมาตอนเทื่อเนาะมาฉันก็มาตอนนี้ได้ปิ้งไก่ใหญ่โอ้ได้3-4มื้อบ่ได้ดิได
โอ้
3-4 ข้าวได้ดิได
ย คือแท้เจ้าก็พ่อไป
ประหยัดกินประหยัดใส่เยอะ
อะไรได
เอออ้อมได้นี่ได
ได้
สองสามมื้อบ่อะไรกะ
เออ 3 มื้อได้อยู่
มื้อน่ะยังได้สี่มื้อ
สิพาซื้ออนาซานมาใส่อ้อมเอา
ผักหญ้าแบบนี้แหละ
ผักหญ้าแน่จังแน่
ในสวนนี่แหละ
ได้โหบักใหญ่หนึ่งนี่
เอามากิน
เออโอ้ยขอบอกขอบใจบ่าวเสียงเลยว่า มีเครื่องฝากของต้อนรถมาก็มา
โดยอันน่ะทางงานเจ้าก็ยังเฮ็ดเวียกงานก่อสร้างคือเก่าอยู่แม่นบ่
โดยเฮ็ดนั่นแล้วหาเขาพักผ่อนนี่
อันนี้ลูกอะไร
ก็พักผ่อนนี่แหละเนาะ
แต่ก็ขอพักผ่อนทุกเพิ่นแน่วันที่เสาร์แน่
ดีป้า
มันทุกวันทุกวันหลายเฮาเมื่อยแล้ว
เอาหมดปีหมดสะเนาะ
เฮาหมดปีแล้ว
แม่นนั่นแหละ
เออแต่ลูกน้อยจนลูกใหญ่
อ้ายเลย
เออไปกะไปซี่แล้วพอแต่ได้กินกับเสียเวียกบ้านการเมืองซั่น อะนะ
มื้อนั้นมาเห็นข้าวสารเห็นเงินแล้วเพิ่น
โดย
โอ้
ดีใจ
มื้อน่ะ ว่าเสียงว่าภาคนี่โอ้ยเฮาว่าเฮาได้อยู่เนาะว่า โอ้
<laughs>
เฮาว่าเออ
เนาะ
ว่าประเทศโอ้แม่มันโอ้เขานี่เขาอันนั้นได้เนาะเขา
ข้าวเปลือก
เขามะลิอิหยังก็
เหนียว
ข้าวเหนียว
เขาเหนียวเหนียวมะลิเนาะ
ข้าวเหนียวแต่ว่าเป็นข้าวทุงเด้แปลว่าข้าวมาแต่ไทยเด้
เออ เออ เม็ดงามมะลิได้นั่นน่ะ
ข้าวไป
อืม
ข้าวเกรดเอเพิ่นฮ้องมันก็งาม
อ่า ก็คอหกบ่นี่แหละเนาะเออ
กินก็แซ่บ
แซ่บเด้เม็ดมันโอ้คือนอนตายนี่เนาะ
ยังอยู่เด้ยังอยู่เด้ค่ะยอมกิน
<laughs>
<laughs> หนึ่งก็คักหอมหอม ข้าวนี่เออ
เอาเนาะใครอีหลอกเป็นครอบครัวซอยกันทำมาหากินอยู่พี่น้องเอ้ยบ่อดดอกเนาะ
โดย โดย
น้องเขียวน้องอ้ายน้องต้านี่กันนี่แหละเนาะหาหน่อไม้มีหยัง
นี่ กับเฮามื้อนี้ก็หาหน่อไม้
เออหาหน่อไม้
ก็หาค้าขายซอยกัน
ค้าขายไปซอยกันนี่แหละ
บ่อดดอกเนาะ
พอได้ซอยตีนซอยมือเอา
ยุ่มยู่กัน ดีแล้วล่ะเนาะ โดยเอาสนอมื้อนี้มา ให้กำลังใจอีกรอบนึงเด้อมาเยี่ยมมายาม
โดย
มาอัปเดตให้ทางผู้ใหญ่ FC ได้รับได้ชมเบิ่งนำกันอีกเทื่อนึง เอามีแต่ว่าบ่เสียงกลับก่อนเด้อซะเด้อเนาะ
เออ
มีแต่นี่แหละของฝากของต้อนซำนี้เด้อรอบนี้เด้อ
โดยขอบอกขอบใจหลายๆเด้อบ่เสียงเอ้ย
โดย
ก็ให้อยู่ดีมีแฮง
โอ้ยมื้อนั้นก็เฮามาบ่ทันอันจะออกก็ทานมาก็เฮาสิไว้ใส่ให้พรให้เพิ่นเด้อ
โดย
ขอให้เพิ่นอยู่ดีมีแฮงเด้อความเจ็บอย่าได้ไข้อย่ามีที่ได้เป็นฮ่มโพธิ์ฮ่มไทรให้ลูกให้หลานได้เพิ่งได้พาได้ส้นนี่แหละเนาะ
ทุกคู่ทุกคนนั่นแหละ
เออเพิ่นว่าใกล้สิฮอดปีใหม่แล้วเจ้าก็ขอให้รวยขอให้เฮงเด้อเจ้าก็ดีความเจ็บอย่าได้ไข้อย่ามีเพิ่นว่า
ได้เบิ่งลูกเบิ่งหลาน ดีมีแฮง
ให้อยู่ดีมีแฮงให้อายุมั่นขวัญยืนแข็งแรงแข็งแรงเด้
โดยเอาเนาะคือกันหั่นแหละเด
อ โดย้
อเนาะ
เจ้าก็
บ่ว่าผู้มาเยี่ยมมายามกะหรือว่าทั้งผู้ให้พรเนาะ
โดย
อยู่ดีมีแฮงคือกันปีใหม่ใกล้สิเข้ามาฮอดได้เนาะ
โดย
เอาเนาะ พาสนอบ่เสียงกลับก็เด้อรอบหน้ารอบในมาหาใหม่เด้อ
บายเออ บายบายอยู่ดี
บ๊ายบาย
เนาะ
มีแฮงเด้อพ่อเสียง
บ๊ายบาย
โดยเอาเนาะ
เอ้ยเจ้าก็ดี ให้ตลอดปลอดภัย
เดินทางกันตลอดปลอดภัย
โดย พี่น้องเนาะกลับออกมาบัดนี้ก่อนจะเดินทาง มาเบิ่งมุมเนาะนี่แหละบ้านเฮือนซานเฮาเซไปตามกาลเวลา นักอยู่พี่น้องเนาะขึ้นไปทางเทิงนี่ปานคลื่นทะเลโอ้ยเนาะ เอาแล้วก็เพิ่มเติมเด้อพี่น้องเด้อเนาะ นี่แหละ รถจักรพาหนะทางน้องพลอยพี่น้องเอ้ยโอ้ย แต่ว่าบ่แม่นรถเราแท้หรอกพี่น้องเนาะเป็นรถทางเอื้อยเฮ็ดเวียกอยู่งานทางเวียงจันทน์พุ่นเราเว้ากินนี่กะ แต่ว่าไป มามันบ่สะดวกสบายหั่นแหละพี่น้องในครอบในครัว เนาะ ซ่อมก็แพงโพดตั้งว่า3 ล้านกีบพู้นพี่น้องเอ้ย ซื้อใหม่สิบ่ดีบ่เนาะโอ้บ่แม่นได้พี่น้องถ้าซื้อใหม่ยังหนักเด้เนาะ 20,000 30,000 บาทพู้น เด้อเนาะเอามาเยี่ยมมายามเพิ่นอีกรอบหนึงเด้อพี่น้องเด้อเนาะเป็นครอบครัวน้องอ้ายน้องเขียว น้องพลอยเนาะนี่แหละพี่น้องเอ้ย บ่มีหยัง มาแจ้งเรามื้อนี้ก็มีแต่แนวอยู่ได้กินนี่แหละพี่น้องเอ้ยมาฝากมาต้อนทางน้องๆเพิ่นบ่เสียงกะ เนาะ แดดฮ้อนเอ้าพี่น้องเอ้ยเนาะใกล้สิฮอดปีใหม่ สิเข้ามาฮอดมาถึงเด้อพี่น้องเด้อเนาะจังใดก็ขอให้พ่อแม่พี่น้องอยู่ดีมีแฮงสุขกายสบายใจเด้อพี่น้องเด้อเนาะปรารถนาสิ่งใดก็ขอให้ได้ สิ่งนั้นพี่น้องเนาะบ่ว่าสิเฮ็ดธุรกิจการงานการค้าการขายก็ขอให้ราบให้รื่นให้มีโชคมีชัยตลอดปีและตลอดไปเด้อพี่น้องเนาะปีใหม่ใกล้จะมาฮอดมาถึงนี้พี่น้องเนาะเอาสำหรับคลิปนี้ไปก่อนเด้อพี่น้องเด้อ สบายดี